มีเพื่อนค่ะไม่อยากกลับบ้านเลยวันนี้ ชี้มีเพื่อนเจอเพื่อนเก่าค่ะ ไปกลับบ้านแล้วลูกไปแล้วค่ะ เอาเอาเอาติดติดอ่ะอ่ะอ่ะเออ เกือบคว่ำ เกือบคว่ำแต่กลับมาได้ <laughs> มาแล้วมาลูกมาเพื่อนเดินตามเนี่ยมาแล้ว ชี้มา เพื่อนเดินตามค่ะ เอาละเพื่อนดมก้นละ เอาเอาเอา เอา ดูดูดู <laughs> สนุกใหญ่เลย สนุกใหญ่เลยค่ะ หล่อด้วยนะหน้าตาหล่อด้วยนะคะเนี่ย หน้าตาหล่อด้วยนะอาดมก้นลูกสาวเขาเนี่ยฮะ เป็นยังไงวะ ชี้หอมเหรอลูก เอาละหนุ่มหนุ่มดมก้นละ หลังเป็นอะไรอ่ะ ฮะ หลังหนูเป็นอะไรเป็นแผล หลังเป็นแผลเหมือนก็โดนอะไรข่วนเลยค่ะนะเห็นไหม โอ้ยสาวเนื้อหอมหนุ่มดมใหญ่เลยอะ ดู หนุ่มดมใหญ่เลยสาวเนื้อหอม อือหือดมยันก้นยันแข้งยันขาดมหมดเลย <laughs> หล่อด้วยนะเนี่ย ฮะ หล่อด้วยนะเนี่ยดูสินะเล่นใหญ่เลย แสดงว่าไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ย มาทางนี้ลูกไม่ไปทางนู้นมาทางนี้มาทางนี้เร็วมาทางนี้มามาทางนี้กันแล้วมา ชี้ หนูมาทางนี้กันลูกมา มาเร็ว ชี้มาแล้วลูกมา อือหือ หอมอะไรนักหนาน่ะ หอมใหญ่เลย <laughs> เดินตามตูดชี้ต้อยๆเลยค่ะ โอ้โหสาวเนื้อหอม อะ อาดมใหญ่เลยชี้ ฮะ ไปทางไหนลูกไป กลับหรือยังไปทางนี้มาออกมาทางนี้แล้วมามีทางลัดออกทางนี้มาลูกมา ตายละ ดมก้นใหญ่เลย ดมก้นใหญ่เลย หืม มาได้มาลูกมาชี้มาหาแม่ชี้มา กลับบ้าน เร็วๆเข้า หนู กลับบ้านเร็ว ดูสิน่ะ หนุ่มดมอย่างเดียวเลยเห็นไหมน่ะ มาออกมา ออกมาแล้วลูกมา หนูออกมาเร็ว ขาดทุนแล้ววันเนี้ย หนุ่มดมตูดดมดมก้นอย่างเดียวเลย มาออกมา เฮ้ย อะไรเนี่ย ฮะ อะไรเนี่ย ฮะ ไปกลับบ้าน กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน ไปกลับบ้าน มาแล้วมา กลับบ้านเร็วๆ กลับบ้านเร็วๆมา มาเร็ว พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องมา ไม่ต้องไอ้นี่นะ มาเร็วมา กลับบ้านเลยมา ไม่ต้องล่อสาวเข้าบ้านอีกนะ ไม่เอา จะเอาชูชิเข้าบ้านอีกแล้วนะคะ ล่อชูชิจะให้ชูชิเข้าไปในบ้านอีกแล้วไม่เอา ร้ายนะเนี่ย ชี้ไม่ไปลูก มากลับบ้าน ไม่เข้าไปแล้ว ไปหนูเข้าบ้านไปเลยลูกไป พอละ ไม่เอา ชี้ไม่เข้าบ้านลูก ไป ชี้ น่ะ เห็นไหม มาล่อชี้จะเข้าให้ชูชิเข้าไปในบ้านอีกแล้วค่ะ เอาละ หนุ่ม เจอหนุ่ม หนุ่ม หนุ่มอะไรเนี่ย จะขึ้นคอมปะเนี่ยฮะ ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ มาคอมลูกสาวเขาไม่ได้นะ เอ้ย